สวัสดีครับมิตรรักแฟนเพลงที่เคารพรักทุกท่านครับ กลับมาพบกับ Yongyuth ในรายการพูดจาภาษาเพลง ประจำค่ำคืนของวันศุกร์ที่ 24 พฤศจิกายน 2566 วันเวลาก็เดินหน้าไปอย่างรวดเร็ว เหลือเวลาเดือนกว่าๆก็จะสิ้นปีแล้ว เราก็จะได้ของแถมกันทุกคน คืออายุเพิ่มไปอีก1ปีนะครับ จะทำอะไรต้องรีบทำนะครับ อย่าผัดวันประกันพรุ่งนะครับ เวลาไม่คอยท่าใครจริงๆนะครับ ครับค่ำคืนนี้ก็จะมาขอพูดถึงเรื่องวงการเพลงของเรานะครับ ก็ที่เคยมีเพื่อนๆน้องๆเคยถามมาว่า การร้องเพลงที่ว่าไพเราะ เอาอะไรเป็นเครื่องวัดประมาณไหนที่จัดว่าร้องได้ไพเราะ เข้าขั้น <laughs> อันนี้มันก็พูดยากนะครับ คือเพลงเดียวกันเนี่ยบางคนหนึ่งฟังว่าเพราะ อีกคนหนึ่งฟังบอกว่าก็งั้นๆแหละ หรืออีกคนหนึ่งบอกว่าไม่เพราะ มันอยู่ที่ว่าคนฟังนั้นเขาชอบเพลงแนวไหนนะครับ สมมติว่าเขาชอบเพลงแนวครูทูลทองใจ ถ้าเราร้องเพลงครูทูลได้ถูกต้องอักขระจังหวะทำนองและอารมณ์เพลง เขาก็จะบอกว่าเออร้องเพราะดีนะครับอันนี้ง่ายๆ ทีนี้ถ้าบางคนที่เขาไม่ชอบเพลงครูทูลเขาบอกว่าก็งั้นๆแหละ พอฟังได้อะไรเงี้ยก็ว่าไปนะครับ ก็คือ การที่จะวัดว่าร้องเพลงระดับไหน จุดไหนถึงเรียกว่าไพเราะ ก็คือง่ายๆว่าเราร้องแล้วให้พรรคพวกฟัง อัดคลิปแล้วให้พรรคพวกฟังดู ว่าโอเคไหมใช้ได้ไหมพรรคพวกบอกว่าเออโอเคแล้ว ส่งไปเลยลง เฟซลง YouTube <laughs> ส่งมาลงเฟซลง YouTube ถ้ามีคนเข้ามาดู ก็แสดงว่าโอเคแล้วใช้ได้ นะครับง่ายๆครับไม่ต้องไปคิดอะไรมาก คือร้องให้ถูกต้องอักขระจังหวะและทำนองเพลงที่เราเอามาร้องนะครับอันนี้สำคัญมากนะครับ คือเราเอาเพลงของใครมาร้องก็แล้วแต่นะครับไม่ว่าเพลงผู้หญิงหรือเพลงผู้ชายนะครับ คือต้องฟังต้นฉบับให้ดีนะครับผมเองก็ฝึกมาจากต้นฉบับ ไม่เคยไปฝึกร้องเพลงกับใครทั้งสิ้น ยึดถือต้นฉบับให้เป็นครูบาอาจารย์ที่แท้จริงนะครับก็จะได้ของจริงของแท้ คือฟังแล้วก็ร้องตามร้องตามร้องตามนะครับ ท่านจะได้ซึมซับว่าต้นฉบับท่านร้องอย่างไร เพราะว่านักร้องรุ่นเก่าๆรุ่นปรมาจารย์นี่ท่านจะมีเทคนิคการร้องการเอื้อนการ ย้วยเสียงการ นั่นเรียกว่าใครก็ ไม่สามารถจะไป เทียมท่านได้นะครับเอาแค่เลียนแบบท่านให้ได้สักครึ่งหนึ่ง 50% ของต้นฉบับก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ จะไปให้เหมือนต้นฉบับ 100% นั้นไม่มีใครทำได้หรอกครับ อย่างเก่งก็ 5 60 70 อย่างสูงสุดนะครับ ก็ต้องพยายามต่อไปครับการร้องเพลงนี่ไม่มีเวลาจำกัดว่าต้องฝึกกี่เดือนกี่ปี นะครับ <laughs> ผมเองเคยบอกมาหลายครั้งแล้วว่า ฝึกร้องเพลงมาตั้งแต่ปี 2507 ถึงปัจจุบันนี้ก็ 59 ปีนะครับ พูดแบบไม่อายเลยทุกวันนี้ก็ยังฝึกอยู่นะครับ คือการร้องเพลงไม่มีใครร้องเก่ง จนว่าไม่ต้องฝึกนะครับ ก็ต้องฝึกอยู่เรื่อยๆครับไม่ร้องออกไมค์ออกเครื่องเสียงก็ร้องปากเปล่า ทำงานไปก็ครวญเพลงไปนะครับ หรือขับรถไปทำธุระร้องไป ฆ่าเวลา <laughs> นะครับ ครับทีนี้ท่านที่ถามเคยถามมาว่าร้องเพลงระดับไหนที่เรียกว่าไพเราะนะครับ ก็ท่านก็ลองร้องหลายๆคลิปแล้วก็ส่งมาให้เพื่อนดูก่อน เพื่อนบอกโอเคแล้วเอาเลยลงเฟซ ส่งมาลงเฟซมีคนเข้ามาดู คนสองคนก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ถือว่ามีคนสนใจเพลงที่ท่านร้องนะครับ นี่การที่เราจะเอาเพลงของใครมาร้องกันแล้วแต่เนี่ยเราต้อง เรียกว่าอ่านให้ละเอียดว่า ต้นฉบับท่านร้องอย่างไรวิธีการเอื้อนการหยอดอะไรเงี้ยนะครับ เพราะนักร้องรุ่นครูบาอาจารย์แต่ละท่านนี่ ท่านไปฟังได้เลยเทคนิคของท่านนี่ถือว่าสุดยอด จะหานักร้องในสมัยปัจจุบันนี้ไปเทียบเคียงก็แสนยากนะครับ เพราะฉะนั้นการฝึกที่ดีที่สุดก็คือฟังต้นฉบับ ฟังฟังฟังเนี่ยผมก็ฟังมาจากต้นฉบับ แล้วก็ร้องตามร้องตามร้องตามโดยเฉพาะเพลงของครูทูลเนี่ย ผมฟังมาตั้งแต่ปี 2507 ตั้งสมัยเป็น เด็กแล้วก็ย่างเข้าสู่วัยรุ่น เมื่อ50 ปีก่อนนะครับ ก็ฟังมาเรื่อยเรื่อยเรื่อยแล้วก็ เกิดความชอบนะครับก็เลยฟังแล้วก็ร้องตามร้องตามร้องตามมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ คือการร้องเพลงเนี่ยไม่มีใครกำหนดว่าเดือนหนึ่งเก่ง2 เดือนเก่งอันนี้มันแล้วแต่คนแล้วแต่บุคคล คือคนเราเนี่ยนอกจากจะมีพรสวรรค์แล้วจะต้องบวกด้วยพรแสวงนะครับ คือถ้าท่านมีพรสวรรค์โดยไม่มีพรแสวงก็ ไปไม่ได้ไกลนะครับ สมมติว่าท่านมีพรแสวงคือเกิดมาเป็นคนที่มีเสียงไพเราะ แล้วก็บวกด้วยพรสวรรค์แล้วก็บวกด้วยพรแสวงคือหมั่นฝึกซ้อมหมั่นหาประสบการณ์นะครับ แน่นอน อนาคตท่านอาจจะเป็นนักร้องอาชีพได้นะครับ คือการร้องเพลงเนี่ยมันจะถือเป็นอาชีพก็ได้นะครับสมัยโบราณ ก็อาจจะพูดว่าเต้นกินรำกิน ไม่พอยาไส้นะครับ แต่ว่าขอโทษนะครับถ้าเป็นนักร้องที่ ติดลำดับนี่สามารถจะเรียกเงินล้านได้ในไม่กี่ปีนะครับ ตั้งแต่ยุคสายัณห์ยุคพุ่มพวงนี่กำลังรุ่งๆหรือยุคยอดรัก กำลังรุ่งๆเนี่ย เงินทองก็สะพัดนะครับ อันนี้ก็ความดังของเพลง ระหว่างงานทั้งปีนี่เต็มหมดอย่างสายันนี้พุ่มพวงและยอดรักเนี่ย จองข้ามปีงานวัด นี่เพราะความดังความสามารถของผู้ร้องนะครับ สามารถสร้างเป็นอาชีพได้อย่างสบายนะครับ เพราะนั้นท่านที่เพิ่งร้องเพลงหัดร้องเพลงหรือว่ายังร้องไม่เพราะ อย่าเพิ่งท้อใจครับ ฝึกต่อไป หา ครูเพลงที่ท่านคิดว่าจะสอนแนะนำท่านได้นะครับ ช่วยแนะนำวิธีการร้องนะครับ การร้องเพลงเนี่ยมันสำคัญคือหลัก สำคัญคือวิธีการร้องนะครับ เพราะเพลงของแต่ละท่านแต่ละ